ตอนแรกนะครับเราก็เตรียมเข่ง นะครับ ที่เรา ซื้อมาไว้แล้ว เพื่อจะลงมะนาวนะครับ แล้วก็อันดับต่อมาเราก็ต้องใช้ เป็นผ้า ตะข่ายนะครับ เพื่อมาปิด กระสอบก่อนที่เราจะเอาลงนะครับเรามาดูกัน ทีนี้ก็เราก็ วางผ้าตะข่ายลงไปในกระสอบ เพื่อไว้ปิดเพื่อป้องกันดินที่เราเทลงไปเนี่ยจะ ออกตามรูข้างๆของเข่ง นะครับแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็มาเทดินที่เราผสมเสร็จแล้วลงไปใน ตะกร้านี้นะครับแต่ว่า เทแค่ประมาณ เศษ1/4ก่อน เพื่อที่จะเอาต้นไม้ ต้นมะนาวของเราลงปลูก นี่อันนี้เป็นดิน ผสมสำเร็จแล้วนะครับที่เป็นสูตรไม่ใช่ดิน ของตามแนวทางของอาจารย์ดร.ระวีนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เกลี่ย ให้ทั่วๆ ประมาณ นี้ ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ เอามะนาวมาใส่นะครับ มะนาวที่ท่านได้ไปจะเป็น ใส่ถุงชำไว้ นะครับก็เริ่มจากกรีดถุงชำก่อนอย่าให้ตุ้มมันแตกนะครับพยายามอย่าให้ตุ้มมันแตก ก็เริ่มโดยการเอา กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับกรีด ข้างๆ ให้ดู กรีดด้านข้างสองข้างนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ต้น นะครับแล้วก็ จะด้านหนึ่งได้สองด้านก็ได้แล้วแต่ท่านถนัด ก็จะได้ตุ้มมาอย่างนี้ ให้ดูสังเกตรากครับนะครับนี่จะเดิน เต็มตุ้มแล้วนี่ขนาดผมใช้ถุงใหญ่ไซส์ใหญ่มากนะครับคือ รากนี้เดินดีมากสำหรับมะนาว พันธุ์นี้นะครับอันนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ วันนี้เราปลูกตัวพิเศษ แล้วก็ประคองไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาลงเข่ง ค่อยๆลงนะครับประคองหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะต้นมันจะเตี้ยไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ดินเพิ่มอีก นิดนึงก่อนเอาออกมาก่อน อยากให้ท่านดูนะครับ ดู ต้นมะนาวพันธุ์ดีนะครับต้องมีรากนะครับออกรากอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเต็มเลย แบบทำพุ่มเล็กๆแต่มันจะติดก็เลยเดี๋ยวก็ใส่ดินเพิ่ม ใส่สักหน่อยหนึ่ง อย่างเงี้ยแล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิมครับ เกลี่ยให้เรียบร้อย นี่จะโอเคละ แล้วก็ เอาตุ้มเราใส่เข้าไปนะครับ พยายามระมัดระวังอย่าให้ตุ้มแตก ก็ดึง แล้วตุ้มแตกรากเขาจะกระเทือนแล้วก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตชะงักลงนะครับ โอ้โหใหญ่มาก นี่เลย แล้วตอนนี้เราก็ได้ ตุ้มตอนตัวนี้ก็อยู่ใน เข่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ดินที่เหลือ นะครับ ใส่ดินที่เหลือลงไป ให้เกือบเต็มขอบ ปากเข่ง เนื่องจากว่าเราจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ สักประมาณ1 คืบ นะครับ แต่ลองทำเทให้ดู